สิบมังงะที่คนญี่ปุ่นชื่นชอบมากที่สุดตลอดกาลนะครับจากผลสำรวจจากคนญี่ปุ่น หนึ่งแสนห้าหมื่น คน จะเป็นเรื่องอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนญี่ปุ่นทั้งหลายเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับสำหรับมังงะการ์ตูนญี่ปุ่นที่คนญี่ปุ่นนั้นชื่นชอบมากที่สุดจากรายการมังงะโซเซนเกียวนะครับโดยมีผลสำรวจถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ซึ่งเป็นคนญี่ปุ่นหมดเลยนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า สิบ อันดับมังงะการ์ตูนญี่ปุ่นที่ดีที่สุดตลอดกาลจะมีอะไรกันบ้างนะครับจากผลโหวตคนญี่ปุ่นเลยนะครับก็ก่อนที่คุณจะรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งและเรานะครับไปรับชมผลโหวตนี้ดีกว่านะครับว่าจะมีอันไหนที่โดนใจคุณบ้างหรือไม่เริ่มต้นที่อันดับที่ สิบสำหรับโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษอีกหนึ่งการ์ตูนที่ผมนั้นอ่านมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะครับแล้วก็การ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันก็เริ่มกลับมามีกระแสนิยมอีกครั้งนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษโดยตีพิมพ์ในนิตยสารโชเนนจัมป์นะครับยาวนานถึง สิบเจ็ด ปีด้วยกันนะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยเนื้อเรื่องภาคหลัก หก ภาคนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับการผจญภัยของคนในตระกูลนะครับโจสตาร์และถ้าพูดถึงนะครับอะไรมันเป็นที่จดจำมากที่สุดเลยนะครับของซีรีส์การ์ตูนชุดนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นการใช้ Stand นะครับซึ่งการใช้ Stand นี้หลายท่านอาจจะคิดว่ามันมีตั้งแต่แรกเริ่มของการ์ตูนเรื่องนี้หรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับมันมีตอนช่วงภาคที่สามจนถึงภาคที่หกซึ่งปัจจุบันนี้นะครับโจโจ้นั้นก็มีเนื้อเรื่องที่มันแตกแยกออกมานะครับจนกลายเป็นว่ามีทั้งหมด แปด ภาคด้วยกันแต่ด้วยความสำเร็จนะครับของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองแบบสุดๆเลยนะครับแล้วก็ดีไซน์ตัวละครต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันเป็นจุดเด่นในการที่คนนั้นนำมาล้อเลียนจนถึงทุกวันนี้นะครับจนทำให้การ์ตูนเรื่องนี้ติดอันดับที่สิบนะครับสำหรับการ์ตูนที่ดีที่สุดตลอดกาลจากผลโหวตของชาวญี่ปุ่นถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนมาต่อที่อันดับที่เก้าสำหรับแขนกลคนแปรธาตุนะครับอีกหนึ่งการ์ตูนชื่อดังเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับการ์ตูนเรื่อง Full Metal Alchemist นั้นนะครับนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ตูนนะครับที่ถ้าพูดถึงฝั่งอนิเมะแล้วก็เคยถูกยอมรับเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งอนิเมะนะครับควรค่าแก่การดูเรียกได้ว่าติด top หนึ่งในสามนะครับของอนิเมะที่ดีที่สุดของการ์ตูนญี่ปุ่นเลยนะครับจากโพลหลายสำนักโดยในเรื่องคร่าวๆนะครับก็จะเป็นในเรื่องของสองพี่น้องตระกูลเอลลิกนะครับที่ต้องสูญเสียแม่ของเขาไปกระทันหันนะครับจากโรคระบาดจึงทำให้ทั้งสองคนนี้นะครับตัดสินใจใช้วิชาของเขานะครับวิชาการแปรธาตุนี่แหละในการชุบชีวิตมนุษย์ขึ้นมาซึ่งถือได้ว่าอันนี้นะครับเป็นวิชาต้องห้ามเลยของการเล่นแร่แปรธาตุซึ่งเนื้อหาในเรื่องนะครับหรือว่างานภาพอะไรต่างๆนะครับนับได้ว่าแจ่มเลยแหละครับเป็นอีกหนึ่งการ์ตูนนะครับที่เนื้อเรื่องโคตรจะมันเลยแล้วก็ภาพอะไรต่างๆดีมากๆเลยนะครับอยากทุกคนนั้นลองไปรับชมดูไม่ว่าจะเป็นอนิเมะเอยหรือมังงะนะครับทำผลงานมาได้ดีมากๆเลยเรื่องนี้ขออวยหน่อยละกันแล้วก็มาต่อที่อันดับที่แปดสำหรับไฮคิวคู่ตบฟ้าประทานอีกหนึ่งการ์ตูนนะครับที่ผมต้องยอมรับว่าผมไม่เคยอ่านนะครับสำหรับมังงะนะครับในช่วงที่มันกำลังโด่งดังแต่ว่าผมนั้นนะครับได้ติดตามเป็นอนิเมะซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ตูนแนวกีฬานะครับที่ค่อนข้างที่จะมันเลยซึ่งจะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอลนะครับหากใครที่ชอบการ์ตูนที่มีความเกี่ยวข้องกับกีฬาแล้วก็นะครับเรื่องนี้ผมรับรองเลยแหละครับว่านอกจากได้รับแรงบันดาลใจแบบสุดๆแล้วนะครับความสนุกความมันยังมีความฮานะครับที่เสิร์ฟแบบจัดเต็มแน่นอนสำหรับเรื่องนี้ จึงทำให้นะครับก็เลยติดอยู่ที่อันดับที่แปดนะครับสำหรับไฮคิวคู่ตบฟ้าประทาน แล้วก็มาต่อที่อันดับที่ เจ็ด อีกหนึ่งการ์ตูนในตำนานนะครับอย่างนารูโตะไม่รู้ว่าสาเหตุนะครับที่การ์ตูนเรื่องนี้นะครับอยู่ที่อันดับที่ เจ็ด เนื่องจากว่ามันจบไปนานแล้วนะครับหรือว่าโบรูโตะนั้นนะครับทำการปู้ยี่ปู้ยำหรือเปล่านะแต่เป็นว่านารูโตะนับว่าเป็นการ์ตูนนินจานะครับที่ดีที่สุดเลยนะครับเท่าที่การ์ตูนโลกใบนี้เคยมีมาแล้ว และการ์ตูนนารูโตะนั้นนะครับเป็นอีกหนึ่งการ์ตูนนะครับที่ตีตลาดนะครับฝั่งอเมริกาได้แบบดีมากๆเลยนะครับซึ่งก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับเกี่ยวกับตัวเอกของเรื่องนั้นน่ะอยากจะเป็นโฮคาเงะมากๆเลยนะครับและเขาก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เพื่อทำตามความฝันของเขาให้ได้ และปัจจุบันนี้นะครับถึงแม้ว่าการ์ตูนนารูโตะจะจบไปแล้วนะครับแต่ก็จะมีภาคต่อนะครับในเวอร์ชั่นแบบรุ่นลูกของพวกเขา ซึ่งพวกเรานั้นนะครับก็สามารถไปเสพงานได้เลยแหละครับเพราะว่าจะเป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับตั้งแต่รุ่นพ่ออย่างนารูโตะจนถึงรุ่นลูกนะครับถึงแม้ว่าจะมีเสียงก้นด่ากันเยอะก็ตามทีเถอะครับแต่หากใครนั้นเป็นติงหรือเป็นแฟนคลับนารูโตะนะครับก็แนะนำว่าไม่ควรจะพลาดแล้วกันนะครับดูเอาสนุกเอามันๆก็พอไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ แล้วก็มาต่อที่อันดับที่หกนะครับสำหรับ Attack on Titan หรือว่าผ่าพิภพไททันนั่นเอง อีกหนึ่งการ์ตูนชื่อดังในยุคสมัยนี้เลยก็ว่าได้นะครับปัจจุบันนี้นะครับซีซั่นสี่ก็ทำการฉายทุกท่านได้รับชมกันแล้ว ส่วนในมังงะนั้นนะครับก็ใกล้จะจบเต็มทีแล้ว โดยมีข่าวแว่วมาว่านะครับเหลืออีกเพียงแค่ สาม ตอนเท่านั้นในมังงะสำหรับเรื่อง Attack on Titan นั้นนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการที่ว่าเหล่ามนุษยชาตินั้นนะครับต้องอยู่ภายในกำแพงเท่านั้น เนื่องจากว่านอกกำแพงนะครับมีภัยร้ายอย่างพวกไททันนะครับที่พร้อมจะเล่นงานมนุษย์อยู่ ซึ่งในเรื่องนะครับก็จะมีตัวเอกอย่างทางด้านเอเลนเยเกอร์นี่แหละครับที่เขานั้นต้องการจะฆ่าไททันให้หมดเลยนะครับ spoil แค่นี้พอเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยแหละว่าหากคุณนั้นนะครับอยากจะไปรับชมไม่ว่าจะเป็นอนิเมะหรือมังงะนะครับทุกสิ่งทุกอย่างดีงามหมดเลย สามารถรับชมได้เลยนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องผ่าพิภพไททันแล้วก็มาต่อที่อันดับที่ห้านะครับสำหรับ dragonball อีกหนึ่งการ์ตูนในตำนานนะครับที่เรียกได้ว่าก็น่าจะมีใครหลายคนที่ประเทศไทยนี่แหละครับรู้จักกันดี ซึ่ง dragonball นะครับก็มีทั้งหมดนะครับสามภาคหลักๆด้วยกันนะครับเอาเป็นจักรวาลหลักนะก็เป็น dragonball ตอนเด็ก dragonball แซด dragonball super นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังไม่จบนะครับสำหรับการ์ตูน dragonball นะครับหลังจากที่อาจารย์โทริยาม่าอากิระกลับมาปัดฝุ่นใหม่นะครับในการทำการ์ตูนเรื่องนี้ ซึ่งเนื้อเรื่องนะครับก็จะเป็นการดำเนินกันนะครับของเรื่องราวของชาวไซย่านี่แหละในการที่เขานะครับจะต้องปกป้องโลกแล้วก็จักรวาลไปให้ได้นะครับซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ตูนนะครับที่เป็นไอดอลนะครับหรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นละกันที่ทำให้การ์ตูนยุคหลังๆนี้นะครับก็มีเนื้อเรื่องหรือว่ามีอะไรต่างๆนะครับที่มีไอเดียตั้งต้นมาจากการ์ตูนเรื่องนี้ด้วยเช่นกันสำหรับ dragonball แล้วก็มาต่อที่อันดับที่ สี่สำหรับยอดนักสืบจิ๋วโคนันนะครับอีกหนึ่งการ์ตูนนะครับที่เชื่อได้เลยแหละครับว่าไม่ว่าจะเด็กรุ่นไหนก็แล้วแต่คงต้องผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ โดยสำหรับโคนันนั้นนะครับเริ่มตีพิมพ์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีวี่แววนะครับว่าจะจบได้หรือยัง โดยสำหรับการ์ตูนเรื่องโคนันนั้นนะครับปัจจุบันนี้นะครับมีมังงะทั้งหมด เก้าสิบแปด เล่มด้วยกัน โดยในเรื่องนะครับก็คือทางด้านของคูโดชินิจิยอดนักสืบนักเรียนมัธยมปลายวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น โดยเขานะครับได้รับการขนานนามว่าเป็นยอดนักสืบแห่งยุคเฮเซ แต่ว่าเขานั้นนะครับดันถูกองค์กรชายชุดดำนะครับทำร้ายและทำการกรอกยาพิษนะครับให้เขากินไปจึงทำให้เขานั้นกลายเป็นเด็กเท่านั้นเลยนะครับแล้วก็เรื่องราวต่างๆการสืบคดีต่างๆนะครับจากเด็กน้อยคนนี้ที่ต้องพยายามนะครับจะสืบคดีนะครับเพื่อให้ทุกคนนั้นสามารถแก้ไขแล้วก็คลายปมไปได้ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าก็เคยเกิดมีมากมายนะครับในเรื่องนี้เกี่ยวกับโคนันเพราะหากโคนันนะครับไปโผล่ที่ไหนได้แล้วก็นะครับที่นั่นจะต้องมีคนตายแน่นอนแล้วก็มาต่อที่อันดับที่สามนะครับสำหรับสแลมดังอีกหนึ่งการ์ตูนในตำนานนะครับที่ทำให้เด็กไทยช่วงหนึ่งนั้นนะครับอยากจะเป็นนักบาสเหลือเกินโดยเนื้อเรื่องคร่าวๆเลยนะครับก็คือมันจะมีนักเลงคนหนึ่งนะครับชื่อว่าซากุระงิเนี่ยโดยซากุระงินะครับถูกหญิงสาวหักอกมาแล้วกว่าห้าสิบครั้งและเมื่อเขานะครับได้เข้าโรงเรียนมัธยมนะครับโชโฮคุนะครับเขานั้นก็คือหลงรักหญิงสาวคนหนึ่งนะครับและทำให้เขานั้นก็เลยมีแรงบันดาลใจในการที่ชนะใจเธอให้ได้โดยการที่เขานั้นนะครับเข้าชมรมบาสแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของเด็กยุคเก้าสิบเลยที่ช่วงหนึ่งนั้นนะครับทุกคนเนี่ยก็อยากจะเล่นบาสเหลือเกินนะครับฝึกการ rebound ฝึกการ layup ต่างๆนะครับก็มีต้นแบบมาจากการ์ตูนเรื่องนี้เลยซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่นะครับที่การ์ตูนเรื่องนี้จะพุ่งทะยานมาอยู่ที่อันดับที่สามนะครับเพราะว่าเป็นการ์ตูนต้นแบบเลยก็ว่าได้นะครับที่แบบว่าถ้าใจนึกถึงการ์ตูนกีฬาสักเรื่องหนึ่งนะครับที่อยู่ในใจคนเสมอมาก็เป็นเรื่องของสแลมดังนี่แหละครับเพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้ถึงแม้จะถูกตัดจบไปก็ตามทีแต่ก็ยังเป็นตำนานนะครับให้ทุกคนได้พูดถึงจนถึงทุกวันนี้แล้วก็มาต่อที่อันดับที่สองนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับอีกหนึ่งการ์ตูนนะครับที่ประสบความสำเร็จสูงสุดเลยนะครับในการ์ตูนญี่ปุ่นในยุคสมัยนี้เนื่องจากว่านะครับนอกจากจะสามารถนะครับทำลายสถิติการขายหนังสือการ์ตูนนะครับของวันพีซไปได้ในรอบสิบปีแล้วยังสามารถนะครับสร้างรายได้เกี่ยวกับ movie นี่แหละในการขึ้นทะยานมาเป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นได้นะครับความแรงบอกเลยแหละครับว่ามันแรงจริงๆโดยเป็นเนื้อเรื่องนะครับของเด็กหนุ่มนะครับที่ชื่อว่าทันจิโร่นั้นแม่แล้วก็น้องๆของเขานะครับถูกอสูรฆ่าตายไปเหลือเพียงแค่น้องสาวของเขาเท่านั้นนะครับที่ถูกทำให้เป็นอสูรนะครับจึงทำให้เขาต้องหาวิถีทางในการที่จะช่วยนะครับแล้วก็รักษาน้องสาวของเขาให้ได้จนทำให้เขาเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะในการที่จะก้าวขึ้นไปเป็นนะครับนักล่าอสูรนะครับซึ่งเนื้อเรื่องบอกเลยแหละครับว่ามันมากๆเลยก็เป็นอีกการ์ตูนหนึ่งเรื่องนะครับที่เชื่อได้เลยแหละครับว่าอีกสิบปีหรือยี่สิบปีข้างหน้านี้นะครับก็คงเป็นการ์ตูนในตำนานอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ใครหลายคนก็คงจะต้องจดจำสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้สำหรับคิเมสึโนะยายบะหรือว่าดาบพิฆาตอสูรมาที่อันดับที่หนึ่งนะครับก็ไม่ต้องสงสัยเลยแหละครับว่าคืออะไรนะครับก็คือวันพีซนั่นเองซึ่งการ์ตูนเรื่องวันพีซนะครับมีการตีพิมพ์มากว่ายี่สิบกว่าปีแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นมาอยู่ top อันดับหนึ่งนะครับในช่วงหลายปีเลยซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเนื้อเรื่องก็เข้มข้นเหลือเกินนะครับก็ดำเนินสู่ภาควาโนะแล้วซึ่งหากใครนะครับที่อยากจะติดตามการ์ตูนเรื่องนี้ก็เบาๆครับก็สามารถไปอ่านได้เลยนะครับมีทั้งหมด หนึ่งพัน ตอนเท่านั้นจะเรียกว่าเท่านั้นหรือเปล่าก็คือมันเยอะจริงๆนั่นแหละแต่ก็ถือได้ว่าหากคุณได้เริ่มอ่านแล้วคุณจะไม่สามารถหยิบมันวางลงได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องที่มันนะครับแล้วก็รายละเอียดเยอะจริงๆนะครับควรค่าแก่การดู ซึ่งทางด้านวันพีซนั้นนะครับเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับพระเอกของเรื่องนะครับอย่างลูฟี่นั้นมีความใฝ่ฝันว่าเขานั้นอยากจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้นะครับแล้วก็จะมีการดำเนินเนื้อเรื่องกันเกี่ยวกับเรื่องความสนุกความมันความฮาแล้วก็มิตรภาพต่างๆนะครับซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้สร้างรายได้นะครับแล้วก็การขายรูปเล่มเนี่ยเยอะที่สุดแล้วนะครับเท่าที่ญี่ปุ่นเคยมีมานะครับก็ถือได้ว่าเป็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องนะครับที่คุณไม่ควรพลาดในการรับชมและก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรจะกลายเป็นการ์ตูนอันดับหนึ่งตลอดกาลนะครับสำหรับการ์ตูนมังงะญี่ปุ่นเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสิบอันดับนะครับมังงะที่คนญี่ปุ่นชอบมากที่สุดเลยนะครับจากผลสำรวจ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะครับก็ถือได้ว่าเป็นการ์ตูนในตำนานทั้งนั้นเลยนะครับหากใครไม่ได้รับชมนะครับสิบเรื่องนี้ถือว่าพลาดนะครับเพราะว่าแต่ละเรื่องนั้นก็มีเอกลักษณ์แล้วก็ความสนุกของตัวเองทั้งนั้นเลยซึ่งก็ไม่ต้องดราม่ากันไปนะครับว่าทำไมเรื่องนี้ไม่อยู่อันดับที่หนึ่งทำไมเรื่องนี้ถึงอยู่อันดับนี้เพราะว่ามันเป็นผลโหวตจากคนแสนห้าหมื่นคนไงต่างคนต่างความคิดแต่เป็นคนญี่ปุ่นด้วยนะครับก็เขาอาจจะมีรสนิยมที่แตกต่างจากเราไปนะครับก็นับถือเขาละกันเนาะหากเขาคิดแบบนี้และหากใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับก็สามารถรับชมช่องผมได้สองช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนนะครับฝากไปด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ